ในระบาดนี้ด้วยเธอสาธุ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 ก้าตุกาสายาไสมามา
อ่ะก็จะเชิญจะเชิญใช้บทเชิญ
ทุเรหรปาน
อ๋อใช้บทเชิญ
วิญญาณ
สมริยามิยาไสมา
วิญญาณ
อ่าเชิญวิญญาณถ้าเขาอยากได้รับการช่วยเหลือให้เขา
มาทุระปาสมริยามิยาสาเอหิมามาทุเรหรปาน
อืม
ลงมาบอกเขาไม่อยากทรมาน
สมริยามิยาไสมามา ทุเรหรปานสมริยามิยาสานาเอหิมามาทุเรหรปานสมริยามิยาสานาเอหิมามา
เพราะวิญญาณที่ส่งมาทุกๆวิญญาณเนี่ยแต่ละคนที่โดนเนี่ย อ่าเขาจะต้องโดนกระทำมาวิญญาณถูกหมอมนต์ดำเนี่ย
ทุเรหรปานสมริยามิยาสานาเอหิมามาทุเรหรปาน
มัด และใช้เคี่ยนตี ให้มาเรียกร่างนี้
ขาอ๋อขากระดิกนะ
สมริยามิยาไสมามาทุเรหรปานสมริยามิอ่ามารู้แล้วลงมาแล้วนะใครเบานะเบาเพื่อจะช่วยปลดปล่อยให้เบาลงเลย ถามว่านี่เป็นวิญญาณอะไรนะหืม
เมื่อกี้ถามแล้วเขาเป็นผีพาย
ใช่หรือเปล่าเป็นผีพายใช่ไหม
อ่าถ้าผีพายให้หยุดเลยอาจารย์บอกงี้เลย
ถ้าเป็นวิญญาณผีพายให้นิ่งเลยนะหยุดเลยเพื่อจะแก้ปลดปล่อยให้นะไปได้ไหม
โอ้เป็นผีพายมาจริง
ถ้าไปได้ให้งอขาลงมาเลยให้งอลงมา ไปได้นะ ไปวันนี้เลยนะ
มีกี่มีกี่วิญญาณนะถามนะ
ก็ถามว่าในร่างนี้มีกี่วิญญาณ
เอาขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวเขาเจ็บขึ้นมาก่อนอ่าคลายคลาย
ถามก็รู้แล้วถามว่ามีกี่วิญญาณในร่างนี้ ถ้ามีวิญญาณเดียวนะขอให้งอขาลงมาเลยวิญญาณเดียวนะไม่โกหกนะ
โกหกจานเพราะว่าขาข้างนู้นนะเมื่อกี้กระดิกได้ข้างขวา
ไม่ใช่หรอกแค่ตัวเดียวแหละ
เขาโก เดี๋ยว เราลองถามเลย
มีวิญญาณเดียวนะ
เราลองถามเลย
ไม่ใช่อะไรเฮียตัวเดียวมันหลอก
เอาขึ้นมาก่อน
อ่ะยกขึ้นมาเลยถ้ามีวิญญาณเดียวยกขึ้นมาแล้วข้างนี้ล่ะ
แล้วข้างนี้ล่ะ
มันหลอกเราอยู่ตัวเดียวอะตัวนั้นอะตัวเดียวมันหลอกเราอยู่เนี่ย
ก็ถามนะ ไม่โกหกนะถ้าโกหกใส่หม้อถ่วงทะเลเลยนะให้เลือกเอา ถ้าบอกความจริงก็จะปลดปล่อยให้
นะนะมาแล้วเห็นนะ
ๆอ๋อมาแล้ว
มาแล้วโกหก
อันนี้ดูที่ขานะ
ถามมันเป็นแลบลิ้นใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจอยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พ่อถามมันเลย
เนี่ย
ถ้าจะแก้ให้เนี้ย ไปได้นะไม่ต้องเต้นไม่ต้องเต้นเบาๆเลยหยุดหยุดเลย ไม่ต้องโกหกเลยละ วิญญาณเดียวนี่แหละแบ่งไปแบ่งมาใช่ไหม ใช่งอลงมาเลยงอลงมา
บอกให้ให้สั่นทั้งสองขาเลย
โดดซ้ายมาขวามาขวา ฮะ
ให้สั่นทั้งสองขาเลย
ตกลงกี่วิญญาณอาจารย์
ฮะ
สรุปแล้วกี่วิญญาณ
มีวิญญาณเดียวแหละ
อ๋อเหรอมัน
อ่า
โกหกใช่ไหมมันหลอกไงมันสับขาหลอกอ่ะ
หลอก อืม
อืมอ่ะแก้เลย
เขาถามว่าเขามัดด้วยอะไรเนี้ยเขาใช้มนต์หรือว่าใช้เชือกมัด ในร่างเนี้ย หรือว่าทำหุ่นฝังรูปฝังรอย
เขาเขาทำหุ่นฝังรูปฝังรอยแล้วก็เอาเข็มแทงขาไม่ใช่เหรออาจารย์ถามเนี่ย
เขาถามว่าเขาทำหุ่นฝังรูปฝังรอยหรือเปล่าถ้าทำฝังหุ่นนะฝังรูปฝังรอยให้ยกขาขึ้นมาเลยยกขึ้นมารวดเร็วเลยนะโกหกหรือเปล่าเนี้ยหืม โกหกนะ โกหกแล้วลงหม้อแล้วถ่วงทะเลเลยนะ
กลัวป่ะอาจารย์ถามกลัวถ่วงทะเลเลย
ฮะ ทิ้งทะเลเลยนะไม่มีคำว่าเมตตาอีกต่อไปนะเมื่อคนที่โกหก เพื่อจะช่วยปลดปล่อยให้ให้เจ้าได้ให้หลุดพ้นไป ไปอยู่ช่วยคนทำผิด คนทำชั่วเหมือนดินพอกของหมูเมื่อไรจะได้ไปเกิดล่ะ
เฮียสูงด้วย
หืม อยากไปเกิดเป็นเทพเทวดาไหม
ทำไมรับตังค์จะลงเหรอเดี๋ยว
มัน
ถ้าอยากจะ
ก่อนเดี๋ยว
จิ๊ดจิ๊ด
ไปนะ
ค่อยลง
นานนั้นอะ
ฮะ
มันจิ๊ดจิ๊ดไปขาข้างเนี้ย
อืม
ใช่
อ่า
เป็นไรละเดี๋ยวจะถอดถอนไปก่อน
ส่วนน้องนู่นก็มีองค์
นารา
นะจะได้เบาขึ้นเลย
มีนับตังมีกุมาร
นารา
ร่างเขาเจ็บ
เนี่ยเขาจะลงแล้ว
นารา
อ๋อเหรอ
ดูหน้าเขาซิดๆแล้ว
จุดธูปให้หน่อยนะป้าพ่ออย่าพึ่งนะเหมือนมันไม่ใช่อะ
อ๋อมีคุณนะ
อ่ะ
นะตั้งก็รู้อะ
อ๋อมีกุมารเหรอ
จุดธูปให้หน่อยได้ไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใช่เนี่ยเนี่ย
หนูไม่
เนี่ย
จะลงแล้ว
ไหวแล้วพ่อฝืน
เนี่ยมาแล้ว
มาแล้วใช่ไหม
กุมาร
น้องกุมารนะ
เนี่ยรู้สึกรู้สึกรู้สึกมาแล้ว
เอามากุมารมา
เนี่ยลงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรียกพี่เอไปเรียกเลยเรียกเขาก็ลงเลยเนี่ย
เนี่ยรู้สึก เนี่ยรู้สึกรู้สึกเลยเฮ้ย
มาช่วย
ขึ้นละ
ขึ้นแล้วใช่ไหมอ่า
เฮ้ยผมทำไมลงเอ้ยผมทำไมชาตัว
พี่รวยอ่ะ
กุมารมาช่วยคน
รู้รู้รู้เลย
เนี่ยมาแล้วอ้าวนับตังมาแล้วมาเลยเอามาเลย
โอ้ยมาแล้วจริงๆเนี่ย
ไม่ได้หรอกพ่อไม่ให้นี่
เนี่ยรู้สึกเลยนะ
อะไรนะ
ไม่ได้หรอกพ่อไม่ให้เชิญหรอก
ก็ฝืนไม่ไหว
เขาฝืนไม่ไหวแล้วหน้าเขาเปลี่ยนแล้วแต่มาเดี๋ยวต้องมาแล้ว
นะ
มาทเมวะเทวะทังเพมิมาทเมวะเทมาเทวะ
อ๋อนี่ก็กุมารทอง
แต่ก่อน
เออแต่
ทังเพมิ
น้องเนี่ย
รู้สึกนะแต่
มาทเมวะเท
แต่
รู้สึกนะ
มาเท
แต่น้องคนนี้โดนของเขมร
มาทเมวะเทมาเทวะทัง
อ๋อ
แล้วก็ช่วยเป็นกุมาร
เพมิยันตังสันตังวิ
อืม
ดำ
ปริเรม
อ๋อกุมารทอง
พอเป็นกุมารดำเสร็จปุ๊บก็จับฆ่าคนเนี่ยเป็นดีก็เลยมาอยู่ช่วยคุ้มครองร่างนี้
ครับครับ อ๋อ อ๋อมาอยู่ช่วยคุ้มครองร่าง
อ่ามาช่วยน้องเขาเลยว่าให้ให้อยู่คุ้มครองในร่างเลย
อืมอืมอืม
และตอนหลังก็เหมือนกับว่าให้มาช่วยรักษาคนแต่ตอนแรกเป็นวิญญาณที่ส่งมาฆ่าฆ่าอย่างเดียวเลยที่เป็นคลิปที่ผม
อืม อืม
มันเทวะทังเพมิมาเท
ส่งให้พี่ดูอะ ที่ว่า
อ๋อ
วะทังเพมาเทวะทังเพมิมาทเม
อ๋อครับครับ
เนี่ยคนนี้เลย
วะเท
อ๋อคน
มันเท
ลูกสาว
นี้เลยเหรอ
วะทังเพมิมาทเมวะเทมันเทวะทังเพมิมาทเมวะเทมันเทวะทังเพมิ
นี่เลย อืม อันนี้ก็เป็นวิธีทำตัด
อิมาทเมวะเทมันเทวะทังเพมิยันตังสันตังวิปริ
แก้ปลดปล่อยวิญญาณ
แค่ปลดปล่อยวิญญาณ
เรมิ
อ่าคือ ให้ให้ได้รับอ่า
อิมาทเมวะเทมันเทวะทังเพมิมาทเมวะเท
เขาเรียกว่าให้ได้รับเทวธรรมทุกอย่างที่
มันเทวะทังเพมิมาทเมวะเทมันเทวะทังเพมิมาทเมวะเทมันเทวะทังเพมิ
เหมือนกับว่าเป็นสะพานพาดให้เขาขึ้นสวรรค์แล้วหรือว่าออกไปได้เขาอยากไปไหนก็ไป
ครับ
นะฮะไม่ใช่คือที่เนี่ยจะไม่
อิมาทเมวะเทมทังเพมิยันตังสันตังวิปริเร
จะไม่แบบ
ไม่มีขันครูนะ
ไม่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 
เออไม่เออไม่มีนะก็มาถึงก็ทำเลย
อ่ามาถึงก็อ่าหกบาทใส่ใส่ค่าครูหกบาทนะฮะ
ทำเลย อ๋อค่าครูหกบาท
ครับผมแล้วก็ เราก็เช็ค
อ๋อเช็ค
อิมาทเม
เช็ค
เลย
วะเทมันเทวะทังเพมิมาทเมวะเท
ว่ามีวิญญาณไหมแบบเมื่อกี้
อือฮึ
มันเทวะทังเพมิ
นะครับว่าอ่า
อืม
ยันตังสันตังวิปริเรมิ
มีไหมถ้ามีก็จะลงมาบอก
อ๋อมีลงมาบอก
นะครับ
มาทเมวะเทมันเท
ครับผม
ครับผม
วะทังเพมิ
หน้าตาแดงขึ้นนะ
เอ้แต่ผมรู้สึกนะผมเมื่อกี้น้อง
อิมาทเมวะเทมันเทวะทังเพ
ฟืดฟืดฟืดขึ้นมา
เขาจะลงตั้งนานแล้วเมื่อกี้เขามา
มิมาทเมวะเท
อืม
บอกเมื่อกี้ที่เขายืนตรงนี้เขาก็จะบอก
มันเทวะทังเพมิมาทเมวะเท
ครับครับ
คือหมายความว่านับตังเนี่ยเป็นเด็ก
มันเทวะทังเพมิยันตังสันตังวิปริเรมิ
อยากจะช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยนะมามาเพิ่ม
เชิญเขาหน่อย เชิญเขาหน่อยอ่ะเนี่ย
ฮะ
เชิญเขาหน่อยเดี๋ยวเขาลงอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แก้ก่อนก็ได้นะ
เดี๋ยวแก้ก่อนนะ
เนี่ยไปเป็นเชิญเชิญเขาจะลงอยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขานั่งเฉยๆก็ได้ให้เขาลงมาแล้วให้เขานั่งเฉยๆก็ได้
เออนั่นนั่นนั่งเฉยๆนะเดี๋ยวเขาให้ดูเขาดูให้ไงเรียน
อ่ะถ่ายใกล้ๆได้
โอเค
พี่ถ่ายใกล้ๆได้อันนี้คือวิธีเชิญกุมารนะ
นี่คือวิธีเชิญกุมารนะฮะตอนนี้อาจารย์กำลังจะ
นะโมตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะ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 นะโมตระ
ขออนุญาต
ไม่หรอกนับตังค์จะลงมาช่วยเด็กคนนี้
โตสัมมาสัมพุทธัสสะวันทิตวาตราทาพุทธังธรรมปทาคารุธรรมธรรมติปริตทังเทปังววาคามิยาทาพรังตราทังสาเทนันทพัน
ช่วยมันสองคน
อ่ะดูดูอาจารย์เริ่มเริ่มจะเปลี่ยนไปแล้วอาการน้องเริ่มจะเปลี่ยนไปแล้วนะพี่เอ
โตนเรนธรรมปริตานุภาโคทาภาราคาตุติ
อือฮึ
ปริตวานเมตันตเมตังปทันตาวิคิตจิตาปริตังพรันตุสมันตาจักวาเลทุอัตราชันตุเทวตาทัตมามริราชัสสะสุนันตุทักขมุขทังสาเคกาเมตุรุเปคิริติกราตาเตจันตาลิเควิมาเนทิเปราเตจกาเมตรวนาคาเนเคหปตุมเกเตภุมาจยันตุเทวาชาลาธาราพุสเมยาขคตปราคาทิตันตาธนิเกขมุนิวราจนังสาธุโมเมตุนันตุ
เริ่มเริ่มจะเปลี่ยนไปแล้วนะอ่ะเดี๋ยวถ่าย
ธรรมธรรมนากาโลอายมทันตาธรรมธรรมนากาโลอายมทันตาธรรมธรรมนากาโล อายมทันตา พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาหลวงพ่อบูชาพ่อหมอตำเมืองใจใหญ่ลุงไหว้หัวถือให้เยบาหงฟ้าปู่ทั้งสอง และแม่แก่ขามา ช่วยพวกเราน้ำตาคนที่มีการด้วยนะมาช่วยน้องด้วยนะ
พ่อพ่อตำเมืองจะอยู่ตรงกลางเป็นครูบาอาจารย์เป็นสมัย
อ๋อพ่อ
ช่วยดูแล
ยวน
ตามเมือง
คุ้มครองน้องช่วยบอกน้องด้วยเถิดขอ
นะฮะเป็นครูครูบาอาจารย์ยวนที่อยู่ข้ามฝั่งมาจากสระแก้ว
ก็สุขาสากาสาพุทธ
ก็จะเป็นครูบา
อ๋อเป็นสายเขมร
ราธนาธรรม
อาจารย์
อ๋อเป็นคนยวน
ราธนาสังฆราธนานาง
เป็นคนยวนสาย
อ๋อ
พวก
พุทธ
สาย
อ่า
ธรรมเชิญสังฆ
เวียดนาม
สายยวนเวียดนาม
เชิญ
อ๋อจาม
อวาเดตาหมอ
อ่าเนี่ย
อ๋อ
พระนาคันเชิญ
แต่ว่าย้ายย้ายไปอยู่แถวแถวสระแก้ว
นับตังมาประทับร่างมารักษาช่วยเหลือเพื่อทุกข์ยากด้วยเถิดพระบานิสาธุสาธุ
อยู่แถวตะเข็บชายแดนเป็นเชื้อยวน เซียวเซียว
ครับผม
พุทธังอาราธนังธรรมราธนาสังฆราธนานัง
ก็จะเป็นครูบาอาจารย์ของอาจารย์เฮที
อันนี้กุมาร
พุทธังธรรมเชิญ
อ๋อแล้วแต่
ก็กำลังจะ
สังฆจรบา
นโยบาย
ลงน้องเขานะฮะ
เน
อ่ากำลังจะลงน้องนะ
ตหมอพระนาคันเชิญนับตังมาประทับร่างมาช่วยเหลือเพื่อโตทุกข์ยากใช้ได้ป่วยระบาดนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุพุทธัง อาราธนาธรรมราธนานังสังฆราธนานังพุทธังนมันเชิญสังฆจรบานี้ตหมอพระนาขอเชิญนับตังลงมาประทับร่างมาช่วยเหลือเพื่อตัวทุกข์ยากที่เขาเด็กเรือได้ป่วยระบาดนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะสาธุสาธุ
มาบ้านตูทำไมเนี่ยเมื่อน่ามาบ้านตูทำไมเนี่ยเอาเมื่อน่ามาบ้านตูทำไมเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขามาช่วยไงนับตัง
เมื่อน่ามาบ้านตูทำไมเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยตัวเนี้ยมาเลยมาบ้านตูทำไมเนี่ยตูมาเห็นมาต้นนานเนี่ยมาบ้านตูทำไมเนี่ย
ก็มารักษาก็ป่วย
เขามารักษาไงเขาป่วยไงเขาโดนใส่ของมา
เมื่อน่ามาบ้านตูทำไมหนูตัวผีมาบ้านตูทำไม
อ่ะอ่ะ
อาดาหมอตัวมาเลยเหมือน
อ่ะนับตังค์
ไม่เขารู้แล้วเขาบอกดีแล้ว
บูชาก็ก็ก็
อาดาหมอดาเมืองอะหนูมาแล้วเนี่ยหนูเขียนมามาตั้งแต่ไหนวันนั้นเนี่ยโดนเนี้ย อาดาหมอตาเมืองมาดูหน่อยแต่มันมาดูหนูทำไมเนี่ยหมอตาเมือง
อนิจจปสังขาภาวยาธรรมโนปจิรวานโรชานเตเตสัมปนโมตุวานิจจปสังขาภาวยาธรรมโนปจิรวานโรชานเตเตสัมปนโมตุวานิจจปสังขาภาวยาธรรมโน
หมอตาเมืองพี่ตุกอะลงมาดูหน่อยนี่ หมอตาเมืองอะลงมาดูหนูหน่อยดีตาหมอด้วยเอ็ดหนูเอ็ดแบบนี้ หมอตาเมืองมาดูหนูหน่อยดีมันมาบ้านหนูเนี่ยตาหมอตาเมือง
อุปจิรวานโรชานเตเตสัมปนโมตุวานิจจปสังขาภาวยาธรรมโน
เขาไม่ได้มาทำอะไรหรอกเขาไม่ได้ทำอะไรนับตังหรอกเขา
อุปจิรวานโรชานเตเตสัมปนโม
มาบ้าน
มารักษา
ตุวานิจจปสังขาภา
หนูเนี่ย
เขามารักษา
วยาธรรมโนอุปจิรวานโรชานเต
เออไม่ได้อะมันมาบ้านหนูเนี่ย
เตสัมปนโมตุโคอานิจจาวาตสังขาภาวยาธรรมโนปจิ
นี่ไงก็เดี๋ยวให้จานจัดการแล้วไงไม่ต้องห่วง เดี๋ยวจะให้นับ
ได้
รวานโรชานเต
อะไร
แต่หนูด้วยอะผีอะไรมันมาบ้านหนูเนี่ยมาดองเมียหนูเนี่ย
เตสัมปนโมตุโค กาสัมฆาสัมฆาสากรณียมัทธ
มันมาดองเมียนะหนูเนี่ย
ไม่ต้องกลัวหรอกมาลองดีบ้านนี้ไม่ได้หรอก
กเรนะยันตังสันตังปะทะเวเว
แต่หนู
นับตัง
จา
ไม่ตัวมันมาดองเมียตาหมอตาเมืองนะบอกหนูเนี่ยมันมาทำไมอะเนี่ย
สัพโพชูจตุชูจตุวโจจธรรมุทวานาติมานิทันทโกจทุปโรจปิโตจสันลาหุกะอุติสันตินไตโยจนิปโก
ตาหมอตาเมืองอะลงมาลงมาลงมาเนี่ยนะหมอ ตาเมืองมาดูหนูหน่อยเดี๋ยวตาหมอตาเมืองมาดูหนูหน่อยเนี่ย
จาปะคัปโปปุเรโตนายโทนะจวุทังสมาจเรกินเจเยนะโยปเรปวะทยันถุยโนวาเขมโนขุนตุสเพตตา
อ่านับตังแล้วดู
นติจตานปรปรานิ
ดูให้น้องคนนี้หน่อยได้ไหม
ช่วย
คุมเปธานาติมาเยทากตา
อ่ะหนูหนูหนูเนี่ยหนูได้ไหม
เออช่วย
อ๋อจะจัดการ
จิตังเขยา
ดูดู
คนนี้นะ
โรธนาปฏิคสัญญา
จัดการมันก่อน
ได้ได้
นัญญามยาสาตุขามิเชยมาตายาธานิยมตา
อันนั้นมันมาบ้านหนูทำไมเนี่ยตาหมอตาเมือง
ยังเด็กอยู่ไง
โยสาเอกาวิตามนุรักเขเอวัมปิตภะภูเตตุมานาสัมภาวะเย
แต่ก่อนน้องคนนี้ที่ในรูปเมื่อกี้ไง
หมอ
ปริมา
ที่เป็นของเขมร
ตาเมืองอะมา
นัง
เส่งมา
เมตัญ
มัน
ที่
จาธรรม
ตัวนะ
เป็นกุมารผีที่ว่าจะฆ่าน้องเขาอะน้องเขาจะตายอะ
โลสมิงมานะธรรมพยาปริมาณอุทาโทเจรยัญจา
ก็อาจารย์แก้ช่วยเหลือปลดปล่อยเสร็จปุ๊บเนี่ยก็
อธรรมทาตปตังจจรานิเสนวาทยานวายาวาตาสาวิคาตเมนโทเอตังสัตติงอธิจยาพรหมเมตังวิหารังตมาหุติทินจา
เขาก็ไม่ยอมไป เขาก็บอกว่าถ้าไปอ่ะเดี๋ยวเขาโดนหมอเขมรทางนู้นอ่ะจับไปใช้งานอีก
อนุปคาปตินวา
เขาใช้มนต์เรียกแล้วก็
ไม่เป็นไร
ทตาเน
จับ
นับตัง
นะธรรมโน
ฆ่าอีก
ช่วยเขา
กาเม
ตีอีก
หน่อยเจ็บป่วยอยู่
สวิเนยะเคตังชาติปตัญญังนาเรติ
เขาก็เลยไม่ยอมไปก็เลยบอกว่า
เขาก็ไม่รู้โดนของ
ติ สัพเพตตาทัต
เขาก็สวด
ก็ให้เขาลง
ลายที่กามานรมโนตเกิดกายเจ็บ
ไปหมดนะหาที่นึงเขา
เออ
ตายได้ทั้งหมดทั้งสิ้น
อ่ะ
เจ็บปวด
ขอโหสิซึ่งกันและกัน
ปวด
เอามันดูดีนะเนี่ยมันไม่ดอดนะเนี่ยมันดอดตาบอดเนี่ยมันดอกเนี่ย
อย่าได้ผูกพยาบาทอาฆาตจะไม่กรรมไม่ต่อกันเลยถ้าผูกพยาบาทอาฆาตจะไม่กรรมอย่าต้องตกนรกหมกไฟจะไม่ได้ผล
เออไม่เป็นไร
ให้มันดีนะอะไรมันเอามาดีนะ
ไม่ได้เกิด จึงเกิดยุคหน้าแม้ท่านเกิดในยุคพระศรีอานถ้าเพศตาบราหนโตเวนยามรกับด้วยการไม่จองเว
ให้ช่วยเหลือ คนที่ เจ็บไข้ได้ป่วยที่ว่า เป็นอะไรแล้วเราลึกๆเราไม่รู้อย่างเงี้ยเขาก็จะลงแล้วเขาจะมาบอกให้ว่าคนเนี้ย
ร อาจารย์ปฏิยังกายโยภาทเวงอาทิเสสติวิโทเปตัมยาโนเนราทังวะการิงครังอาจารย์ปฏิยังกายโยภาทเวงอาทิเสสติวิโทเปตัมยาโน
ติดขัดอะไรอีกหมดหรือยังหรือว่าต้องไปทำอะไรอีก เขาจะชี้แนะให้ แต่เหมือนกับว่าตอนเนี้ยเขายังเด็กอยู่เขาเพิ่งฝึกได้แค่ สองเดือนเอง
เนราทังวะการิงครังอาจารย์ปฏิยังกายโยภาทเวงอาทิเสสติวิโทเปตัมยาโนเนราทังวะการิงครังอาจารย์ปฏิยังกายโย
เขายังไม่เก่งมากแค่เดือนกว่าๆสองเดือนเองเพิ่งมา แต่เขาก็จะลงมาบอกอะไรอย่างเงี้ยนะว่า คนเนี้ยอย่างน้องเนี่ย
ภาทเวงอาทิเสสติวิโทเปตัมยาโนเนราทังวะการิงครังอาจารย์ปฏิยังกายโยภาทเวงอาทิเสสติวิโทเปตัมยาโนเนราทังวะการิงครัง
ไป ยังต้อง อ่าสมมติบอกต้องอาบน้ำมนต์ ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวเขาจะบอกเองเดี๋ยวเขาจะดูให้ ว่าติดขัดอะไรที่บ้านเนี่ยไปเอาอะไรมาห้อย ไปเอาของวัดไหนมาอะไรเงี้ยอย่าไปห้อยนะหรือว่าอันนั้นดีแล้วนะไปเอามาห้อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาจะบอก เขาจะบอกเอง
กสุขาสุขาสาสังคมันเตปวาริมิติเทนวาตุเทนวาปริชายุวาปัทรมัตมันตัวอนุกัมปาปาทายานันตัวปฏิริ
มันมีตัวเดียวใช่ไหมเอาตังค์
เอาปล่อยให้ตาบอดชวดไปเดี๋ยวให้มันเทื่อหนูอ่ะ
สามิติวาติยาพุทโธโทภะคารมตานุรามังวาทันเทมาถาทันทวิโทรวิชาธรรมรา
อ่ะ ก็รู้ว่ามีตัวเดียวมันหลอกนะ
เอามันไม่ดอกเอามันมานั่งแนบดินไทยหนูอยู่เนี่ย
ธรรมราสานาริสมโรโนตาตุทโรวิกาโอกาติทาหิติวิโทวรามาธรรมโทวิชาธนานาธรรมโนตุกาโตโลกวิโท
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ไปแล้ว
อนุตตรโรปุริสธรรมสารติตถาเทวมนุธนมุทวาติติวากปโทพรันสานมาวาเทธาสาติ
มันไม่ไปอ่ะ มันบอกว่าหนูว่ามันนาทีนาทีแดงแดงอะไรเนี่ย
ราธาราธรรมตรีโปรตานุรัตุกาโรโตคัตโนธรรมนาราชทาวิโทธรรมธรรมราโสปิติ
ถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ถือว่าโดนไม่หนัก
เราโดนไม่หนักเลยนะ
อันนี้โดนไม่หนักแต่ถ้าโดนหนักเนี่ยจะแบบโอกอากโอกอากเลย
แข็งแข็งอกอากเลยเหรอร้องกรี๊ดเลยใช่ไหม
อะ ครับแต่ว่าถ้าถ้าประมาณถ้ากรีดโอกอากเนี่ยจะจะกินของ
ครับผม อืม
เป็นประเภทกินของเข้ามาแต่อย่างเงี้ยเขาปวดขาเดินไม่ได้เจ็บมากเลย
อ๋อเจ็บมากเลย
อ่าอันเนี้ยโดนฝังลูกฝังรอย
อา หมอเทศดังอะหนู
สังฆมเต
แล้วก็เอา
หมอไทยเอา
ปวาเรมิติ
เข็มทิ่มแทง
มันมีอะไรอ่ะ
เทนวาตุเทนวาปริจายวาปัทรวันมันตัวนกัม
นะฮะ อันนี้เขาก็จะลงมาบอก
อาหมอไม่เห็นนะมันนะมันนะไม่ดูอะเมีย
ปาปาทายานันตุปเตเรสามินิวาติโทโท
คนไหน
ภุคารมตานุระมังวาทันเทมาทตัมทวิโทรวิชาตม
ผมรู้ว่าเลย อ่ะ
โดนเนี้ยโดนทื่อถามเนี้ยเนี่ยดักถาดูผู้ชายแดดแดดเนี่ย
ราธรรมราสานาริโรโนตาสุตโรวิกาโอกริชาหิ
ก็รู้นี่คือเขารักษาอยู่ไง
อาทิตย์นะนะนะหมอรักษาเทศดังนะว่าหนูไอ้ด้วนนะเท้าเอง
ยัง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 ไม่เสร็จ
อ่ายังยังรักษาอยู่เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ไปหานับตังไงเดี๋ยวนับตังจะ
เออ
เอาไม่ต้องมาหนูบอดตาหมอเลยเนี่ย
เออเดี๋ยว
สังฆมเตป
อ่า แป๊บ
เดี๋ยวให้
วาเรมิ
นึงเดี๋ยว
เขาถอน
ติเทน
ให้เขาสวยให้
ก่อน
วาตุ
นี่กุมาร
เสร็จก่อน
เทนวาปริ
ทองเขานะ
เขาถอนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวหมดไปหมดเดี๋ยวให้นับตังค์ดูอีก
ชายวาปัทรวัตมันตัวนกัมปาปาทายานันโตปเตเรสามิติวาติโทโทภุคารมตานุระ
ทีหนึ่ง
ไม่แล้วต้องทำยังไงอ่ะพ่อหมอตามมือบอกให้จะแก้ไง
มังวาทันเทมาทตัมทวิโทรวิชาตมราธรรมราสานาริสโรโนตาสุตโร
เอามานะเป็นหัวปูปูอ่ะหัว
เป็น
วิกาโอก
ปูปูอ่ะ
เป็น
ริชาหิ
เมียเนี่ย
กระสือ
เมียเมียเนี่ยเมียได้แล้วเนี่ย
อ่าไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวหรอก
เออไม่ต้องกลัว
อ่า
มันแอบแนบเนียนอะไรหนูมันบอกว่ามันไม่ไปมันเอามันเหนื่อยเดียแดงแดงอ่ะ
กทุกขาทุกขาสา
สีแดง
กะคาคาคางาจาจาชาชายาตาทาทาทานาตาทาทาทานาตาทาทาทานาตาทา
เข้าไปเลย เข้าไปเลยหนูเอามานะเข้าไปเลย
ทาทานาตาทาทาทานาตาทาทาทานาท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 านาปะพะพะพะมยาลวาสาหาลัง
อ่ะหนูเอามาตั้งแต่ตอนเย็นแล้วอะ
เราดูเห็นแล้วบอกครับ มามาไม่ถึง
สุนาตเมมเตสังโฆโยโทนเคนะติวาเรนะตมะในจ
อันนี้หนักใช่ไหมฮะ
ครับอันนี้หนัก
รมนาจุโมโต
โอ้นี่หนัก
ถือว่าหนัก
เอ
เลย
เพราะว่าของเขมรแท้เลยฝังมา
วังสัมมริปัทรปัทมังโอกาติธา
อืมอ๋อฝัง
แน่นอน
มิสุนาตเมปันเต
มาแน่นอน
ฮะ
สังโฆ
เอามันนั่นดูเนี่ยมันดอม
โยโทนเค
อันนี้บังคับ
ที่ไหน
นะติวา
ได้
อะมันดวนวันนี้
เรนะตมะใน
เอาบังคับได้
เขาบังคับได้
จรมนาจุโมโตเอวังสัมมริปัทรปัทมังโอกาติธามิสุนาตเม
เอามันมาน้องเดียดอนเพียถูกดีเข้าไปหนูนะไม่เป็นแล้วบอหนูเจอมันนะดูเลยอะ
ปันเตสังโฆโยโทนเคนะติวาเรนะตมะในจรมนาจุโมโตเอวังสัมมริปัทรปัทมังโอกาติธามิ
เอามันนะน้องเดียเนี่ยเห็นไหมนะเอามันโดนเดียด่าหมอ มันไม่ดูด่าหมอ เอามันนะบอกว่ามันดีนะเถียแดงแดงอะ
จะกินสีแดง
กินสีแดง
จะกินเลือดใช่ไหมมันจะกินเลือดใช่ไหม
สาธุกาสาธุนันมันเตสังโฆยา
อ๋อกินเลือดแล้วมันจะไปใช่ไหม
มันจะบอกว่าดายทุนเนี้ยเอาไปดีน้ำดายมันน่ะ
สันเคนันมันวาตาตมันวาตาโพธาตายาติตัมสังสมโตตังสมังสีมังมหายาทายาทิมาเมมเตสังโฆยาสันเคนัน
กุมารทองเนี่ยบอกว่าป้าคนเนี้ยไปกินน้ำลายของเขมรที่ว่าเขา
ถามเขาดูเลย
วาตา
ทำมา
เขาถ้าไป
สมันวาตา
มันเลี้ยง
ดินอะไร
อ่า
โพธา
ดับมัน
เขาแอบ
ตายาติตัง
ลูกมันน่ะ
เลี้ยง
คืออย่างนี้
สังโฆตันมันตมหานา
มันเลี้ยงปอบอยู่แล้ว
คนที่ทำ
ติยา
มันกิน
เขาเนี่ยก็
ตายาตม
น้ำลาย
คือ
โตกรรมติอิติ
มันนะ
อ่าคนที่ฝากลูกมาเลี้ยงเขา
ตาติมายตมันวาตายโพธาภาคมติสันสัจจมาตุนายิเอวเมตายามิ
แม่แม่ของเด็กที่ฝากป้าคนเนี้ยเลี้ยง แล้วก็เอาน้ำลายให้กินอะไรให้กิน
ออกยาก
ครับ
อ่าฝากของมาอ่า
อืม
ก็ถาม
แล้วก็ใช้บังคับเลย
อันนี้นะ เขาใช้ปอบมาเล่นงานเลยนะ
อาจารย์หมอมาเนี่ยหนูถามเองได้ไหมอะ
อ่ะได้
มึงจะบอกไปเลยอะมึงเอาเป็นอะไรมึงเป็นไอ้ไทยไทยอะดอยดอยมึงพูดเลยมึงไม่พูดมึงเดินอะตามหมอตามเมืองแน่แน่เหมือน น้าหมอตามเมืองลงมาดูหน่อยมันตัวหนูที่ไหนอะ เนี่ยน้าหมอมันนะมันแนบดินไทยหนูเนี่ย มันแนบดินไทยหนูเนี่ย มันแนบดินไทยหนู
ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องไปกลัวหรอก
เนี่ย เอามันบอกมันนะเดียนนะดีแดงแดงอ่ะหนูไม่ดูมันดอกอะหนูมันเที่ยวอ่ะเอา
แล้วจะกลัวทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
มันมาบ้านดูทำไมอ่ะ
เขาโดนฝากมาเขาโดนฝากมาเดี๋ยวก็ให้ทำตัดไง
เดินไปเลย มันบอกว่ามันไม่ไปอ่ะมันพูดด่าหนูด่าเนี่ย
อ่าไม่ เอาไม่ไปไม่ไปอยากลองดีว่างั้น
มันบอกว่าไม่มีใครเห็นมันหรอกมึงเห็นก็มีไทยเทื่อมพูดอย่างเนี้ย
อืม
ก็ต้องลงหม้อเท่านั้นแหละ
อย่างนั้นก็ต้องเอาลงหม้อใช่ไหม
มันบอกว่ามันบอกว่าไม่ต้องมาดุ้งดักดูพูดดักเนี้ยเนี่ย
ไม่เป็นไรก็ต้องสาวลงหม้อใช่ไหม
มันบอกว่าเนี่ยไปดุ้งดักมันทำไมอ่ะ
อ่าต้องสาวลงหม้อหรือเปล่า อ่า
ไอ้หนูถามจะบอกตามเมืองในที่ฝ่าจะต้องทำดังในดับมันน่ะ
อ่าถามพ่อหมอเติมเมือง อ่าถามพ่อเหมือตำเมืองเลยมาเ
อ่าอ่า
เอาดัวไปหนูหน่อยดาวดอกหนูดามนะมึงเจอเดียตามหมอตามเมืองกูแน่เหมือน
ดี๋ยว อ่าแป๊บหนึ่ง
อ่านะ
ไอ้ดัวไทยไทยดอยดอยอะมันเป็นตัวเดียวดอกไปดอกมาดูอะ อันไหนทุนเนี้ยไปจีนเหมือนน้ำแก้วเดียวจะดูกมันน่ะถามถ้าดูดิว่าจริงหรือเปล่า
มีป่ะพี่ไปกินน้ำมาป่ะ
จริงป่ะ
กินน้ำแก้วเดียวกับลูก
กินน้ำแก้วของ
เขาเลี้ยงลูกก็ต้องกินนะเด็
ลูกมันหรือเปล่า
จำไม่ได้
มันก็เลี้ยงลูกมามันก็ต้องกินกับเขาอ่ะมันไม่กินได้
มันต้องซื้อซื้อ
อา
ไงซื้อ
น้ำ
บางทีอะ
เลี้ยงมานานแล้ว
ให้กิน
ดาวหมอตามเมืองบอกว่าบางทีอมอมอย่างเนี้ยต้องให้ลูกมันติดอมไปอมมาอย่างเนี้ย นั่นนะหมอบอกหนูเนี่ยถามได้ว่าดูไม่รู้จริงหรือเปล่าอันหนูแรนเนี่ยดินนะหมอตามเมืองนะบอก
ยากอะออกยากอะ
ไฟแช็กหมดอ่ะ
ยาก
แล้วทำไงอะ
เกียร์เตเจ็บไปไหนไม่รู้
อ่ะก็จะแก้เนี่ยเดี๋ยว
เต้ไฟแช็กอยู่ไหนเต้
เจ๊เจ๊
เออไปเช้าไปไหนเร็ว
ได้ทุนเนี้ยปวดขามานานเดี๋ยวปวดหนักมากได้มีใครดูว่าปวดขนาดไหนปวดมากมากเลยอะ
อ๋อพี่ลา แล้วก็มาเก็บที่เขาเก็บ
ช่วยเรียกกุมาร อะหนูถ้วยดูนี่นะ
หยุดเลยนะไม่ต้องสั่นละนะรู้แล้ว
เมื่อไม่ต้องมาโดนดีเลย
แล้วละไปแล้วแล้วจะขุนให้
แต่พี่ลา
นะแล้วขุนให้แล้วลงหม้อไปเลยนะ อย่าปล่อยปลดปล่อยอย่าทรมานร่างเลยนะ
แต่หมอพูดแดงแดงดูดูดับมันนะมันไม่ดัวดอก
ไม่เป็นไรรู้แล้วไม่ทำไมหรอก
เอาเอา อาเรียกพ่อ
อาดาหมอดำเมืองดูหน่อยเดียวว่ามันเป็นไอ้ดัวได้ไทยอ่ะทำยังไงมันเหนือได้ออดไปอ่ะ
จะขุนให้ จะขุนให้เลี้ยงให้ อย่าให้เจ็บนะ ห้ามทำตอนกลางวันนะ
อาดาหมอเดาไม่เชื่อหนูดิ
จะขุนให้แล้วอย่ากิน
เขาไม่ได้ว่าไม่เชื่อเขาเชื่อเดี๋ยวเขาทำให้
ได้ อย่าซื้อให้นะ
อย่าอย่าขี้น้อยใจเดี๋ยวนับตังค์เนี่ย
หมอดำเมืองดูเดี๋ยววันนั้นเท้ามาแดบดินถ่ายหนูดูเนี่ยไอเนี่ยแล้วหมอดำเมืองดงหมาดูดินเนี่ย
คือคือวิชาที่เนี่ยจะไม่พูดเองเออเอง จะไม่บอกว่า
พูดเบาเลยนะ
นั่งปุ๊บแล้วก็เอ้ยมีนั่นมีนี่นะมีอะไรเหมือนกับนั่งทางในให้เห็น
โทษไปคืนดั้งเดิมเขา เดี๋ยวเลี้ยงให้เลยนะให้กินสีแดงเลย
คือวิชาที่เนี่ยเนี่ยจะเรียกลงมาอย่างเดียว
เดี๋ยวซื้อให้เป็นไรหรอก
ถ้าไม่ลงที่ขาไม่ทำ คือคืออย่างน้อยเนี่ย
นะแล้วสาวลงหม้อ
แล้วหมอดำเมืองนะหนู
ไม่มีการ
เลยแล้วไปปล่อยวัด
จะทำหนังไหน
ไม่มีการ
ไปอยู่วัด
อะมันได้อ่อน
อ่าเขาเรียกว่า
ไปเป็น
ไปอย่างนี้
อะไรนะ
ไปรับใช้คนทำผิดทำไมนะเข้าใจหรือเปล่า
อ่า ไม่มีการมโนคิดเองเออเอง
ให้ดีขึ้นเลยที่เจ็บอยู่นี่ให้ดีเลยให้เบาเลย ให้เบาเลย
ถ้าหมอดำเมืองนะบอกหนูว่า ได้เลี้ยงไก่อะมันนึกดังอะไก่อะ
เลี้ยงไปแล้ว
เลี้ยงไปเที่ยว
แล้ว
เดี๋ยวทำไมแต่หมอบอกว่าไม่ได้กินดานหมอบอกมันนะเปล่าว่ามันเป็นเผียจะถืออะ
โอ
ก็ก็รู้เลี้ยงโต๊ะจีนก็
้
ไม่ส่งมาใหม่มั้งนับตังค์
ก็เป็นนะ
หนูถามตามหมอตามเมืองต่อหน้าดังนั้น
ส่งมาใหม่เพราะว่าที่ว่าถามก็ส่งมาใหม่ไง
อืม
มันรู้ว่าแก้ได้ก็ทำกลับมาอีกต้องไม่พูดอ่ะ
ใช่
มันรู้ว่าแก้ได้มันก็ส่งมาอีกมันก็เรียกมาอีก
ตาหมอตามเมืองนะบอกว่า ให้เอาเดือดตะไทยอะแดวเดี๋ยวก็เอาไปเอาวันนะตรงอะไรที่เอามันเป็นอะแดกแดกอะ
ทำสามแพร่ง
ให้มันตีนข้างนอกไปดังนั้นนะไม่ต้องให้มันตีนในบ้านตาหมอตาเมืองนะบอกตอนนี้
อ๋อ เอา
เดี๋ยวให้ถาวถาวดงอะไรอะม้อนะม้อดงไปเดยอะพูดดังนี้
สาวลงหม้อ อ่ะพี่ลาพี่ลาหยิบทูบหน่อย
เดี๋ยวเท้าบอกว่าดาหมอทนเดียวเอาไม่ดัวระโบดอันเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวเอามานะต้นทื่นเวียงทื่นวิ่งดงดังเนี้ย
อ่าแล้วต้องทำไง
ตาหมอตาเมืองบอกว่าต้องให้ทนมาช่วยด้วยอ่ะถ้าตาหมอตาเมืองมาเองอ่ะตาเดียขวานนี้จะพูดดังเนี้ย
คน
โอ้โห
พอหมอตามเมืองมาไม่ได้เขาอยู่
งานใหญ่
แต่เท้ามาไม่ได้นายเพราะด่างเท้าดูทันโน้นพูดดังนี้
สระแก้ว อ่า
เท้าบอกว่าให้หนูมานั่งดูว่าหนุ่มหนูไม่มาดูเดี๋ยวเท้าจะด่าหนูอีกดังเนี้ย
ไม่เป็นไรก็ให้กินเลือดไก่ใช่ไหมเอาเลือดไก่แล้วเรียกลงหม้อ
เท้าบอกว่า ให้ไปเตียนทางนอกเลยให้ตกลงกับมันแล้วถ้าเมืองไม่ไป
อ่าก็ทำข้างนอก
ตามหมอตามเฮืองบอกเดี๋ยวมึงเจอดีแน่ๆจะพูดดังนี้อ่ะ
อืมได้ก็ตามนั้นก็อ่ะเจรจาจบก็เดี๋ยวลองเอาเลือดอ่าแค่นั้นเอง
เราต้องต้องขุนนะโดยเรียกให้ให้สยบเอาไว้ให้เบา
อ่า อ่า
ตาหมอถามมันเลยว่าไปเกียนข้างนอกเลยนะไอ้ผีอะถือ
ลงนะ
อ่าถามลองดูกินข้างนอกได้ไหมอ่าถ้ากินข้างนอกได้ให้กระดิกขาเลย
พูดมันอย่างนี้ บอกว่าไม่ให้เลี้ยงในบ้านตาหมอบอกหนูอย่างนี้
เอาเลือดไก่เนี่ย
ถาม ดวงไฟนี้เลยนะกระสือตัวเนี้ยที่เขาฝากอยู่ในร่างนี้นะ จะให้สีแดงที่ต้องการนะ แต่ไปวางทางสามแพร่งไปกินข้างนอกนะ ได้เปล่าถ้าได้งกขาละมา
ไปเดียนข้างนอกเดี๋ยวมือเป็นผีอะไรมึงไปเดียนข้างนอกเลย
ให้กินข้างนอกเลยทางสามแพร่งและจุดธูปเรียกให้ไปเลยนะ
เอางอเลย
ได้นะ
เจ็บที่ขานะฮะ
มันชอบดิมันบอกหวานหวานของมันพูดอย่างนี้
นะ ได้
ได้แล้วคืนล่างให้เขาเบาเลยนะ
ให้เบาเลย
เอาถ้าเบาเอายกขาขึ้นมา เบาเลยอืม
ตาหมอบอกว่ามันถงมาใหม่นะไอตัวที่ดินใจอะไปแล้วเนี่ยมันดูว่าออกไปแล้วมันถงกลับมาอีกตัวนึง
ไม่เป็นไรทำให้เบาเลยสัญญาแล้วนะ สัญญาแล้วอย่าให้ร่างเขาเจ็บนะ อ่าพอพอเอาแค่นี้พอยกขึ้นมา พอพออย่าให้เขาเจ็บอ่าปล่อยเลยคลายเลย
มึงอะดอกมาต้องนานะมึนอะ
คลายเลย คลาย จบ คลายแล้ว
นี่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ครับเสร็จแล้วครับ
โอเค
โอเค
อันนี้ก็จะดีขึ้นใช่ไหมครับคุณพี่
ดีขึ้นหน่อยไหม
ดีขึ้นหน่อยฮะที่อาการปวดปวดขา
หายปวดยัง ยังขัดขัดอยู่หน่อย
ขัดขัดขาอยู่
ก็จะให้เบาขึ้น
แต่ก็เบาไงเบากว่าเดิมไหมอ่ะ
เบาต้องมาซ้ำเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ไม่ไม่
อันเนี้ย
อาจารย์อ๋อไม่ต้อง
ไม่ต้องซ้ำ
อันเนี้ย
ซ้ำแล้ว
หรอก
ไอผี
ใช่ไหมฮะ
เลี้ยงเลี้ยงเลือดเขา
ที่ถือ ตาหมอ
อ๋อเลี้ยงเลือดทางสามแพร่ง
เอาเลือด
ตาหมอ
อ่า
อืม
ไอผีจะถือมันบอกว่า
ขอบคุณครับ
เพราะเราจะตกลงแบบนี้เลย
อามันดัก
ครับผม